Hear your love さよならが君には言えないから二人出会った場所に時間。
เอาแล้วนะครับ
เปิดคลิปเหรอ
สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับในเกมของ Arsenal ที่เราจะมาทำการ 1-1 กับพี่ดิวทีวี หลังจากที่
<laughs>
โดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกนะฮะวันนี้ก็นั่นแหละ100 กว่าเวลที่เราฝึกมามันต้องได้สักตาหนึ่ง วันนี้ก็ขออนุญาตคุณดิวทีวีนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับทุกคน
วันนี้ก็จะมาแก้มือครับผม ผมจะมาแก้ โอ้โหปืนแรกได้เล่นนะสิอย่างนี้
ใช่ปืนนี้ได้เล่นแน่ๆปืนเนี้ย
พี่ชาย พี่ชาย ห้ามเอ้ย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 พี่ชายได้เล่นนะพี่ชาย
ว่าไงน้องชาย
พี่ชายเหลี่ยมนะโอ้
ได้เล่นเสมอได้เล่นเสมอ
โอ้ อย่างไวเลยพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยทำไมเขาเกิดขวาวะโอ้โหพี่กลับไว้ซ้ายเขาเกิดขวาไม่ไหวเลยว่า
พี่อยู่ริมนั้นไง พี่ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเขามาว่ะเขามาว่ะทุกคน
เฮ้ยไม่โดน อีกนัดเดียวผมตาย โอ้โหรัวกว่า
ตาย ใช่อีกนัดเดียวยังตายใช่
เข้าหัวด้วยนะ เข้าหัวนี่
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไงให้แก้ตัวไหม
ไปแล้วจ้าอุ้ย
อุ้ยหลังหัก
โอ้โหโอ้โหหลังหักว่ะทุกคนตานี้เขามาว่ะ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย snap snap เอ้ย
เป็นไง อยู่แล้ว
ล็อกหัวอีกแล้วอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้โหเจ็บนะเจ็บนะ
เจ็บหนักด้วยพี่ชาย เจ็บหนักด้วยพี่ชาย ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้ยไม่ทันโอ้อุตส่าห์จะอ้อมกลับมายิง
ไปไหนไปไหน ไปไหน
ไม่ไหวเลย
ไปไหนน้องชาย
ไม่ไหวเลยพี่ชายเราอะพี่ชายเราอย่ามาอย่า
<laughs>
ถามจริง
จะไปไหนน้องชายพี่อยากรู้จริงๆ
โอ
อุ้ย้ โอ้80 80
หนึ่งสองสามสี่
ปลาฉลามขึ้นโบอุ้ย
โอ้โปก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 
อุ้ยโอ้ ไม่ลงครับทุกคนเอ้ยไอ้เหี้ยตกไม่ไหวแล้ว
เอ
โอ
อ้ เกือบแล้วไม่ไหวเลย
แม่งตก ไม่ไหวเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ย เจ็บนะเจ็บนะ
เจ็บมากเลยพี่เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ใช่หรอ
ผมเหลือหนึ่งนัดอะใจเย็นนะใจเย็นนะ อุ้ย
ตาย
ถามจริง เอาแรงมาหัวจากไหนเนี่ย
โนหนึ่ง เฮ้ย
<laughs>
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นไง
ไม่น่าเล็งยิงระยะใกล้เลย
<laughs> เอ้ยเขาเงียบอ่ะเขาเงียบอ่ะเอ้ยเสียงปืนจากไหนวะ
บอกได้บอกพี่ชาย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอางี้สิเฮ้ยโอ้เราไม่ทันเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผมรู้นะว่าพี่ได้ปืนอะไรอ่ะ <laughs> ผมเห็นนะพี่
เออเออ อะไรอุ้ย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 เสียวนั้นเนี่ย
หล่อนเหมือนกันนะ จะว่าโอ้ถามจริงคุณยิงระยะอย่างงี้เลยเหรอ
ใช่ทนายเขายิงงี้แหละ ความจริงแล้วอ่ะ อุ๊ยโอ้โหเขารู้ step เราแล้วว่ะทุกคนเขารู้
<laughs>
step เราแล้วว่ะทุกคน หลักอะไรอะรออะไรเราอะ ปู๊
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมาจากไหน
อุ้ย เฮ้ย
หลอนแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย มาว่ะเฮ้ยสไนไม้เหรอสไนไม้เหรอ
อุ้ย ตะไนไม้ตะไนไม้
เยสไนไม้ว่ะนี้มันเอาว่ะ
What
โอ้โห
โอ้โหเข้าหัว
โอ้โห
หลูดี้อ่ะพี่ชายหลูดี้ไปอีก
หัวแม่งแม่นนะทุกคน อืม
เกินไปเกินไป เกินไปเอายับเลยนะจริงๆ
ดีแล้ว ดีแล้ว แล้วเขาคิดว่าเราจะมาตรงนั้นใช่ไหมทุกคน ใช่ตาย
เลือด10เก็บไว้ทำอะไรอะครับ
เฮ้ย เสียงอะไรปึ้งปังปึ้งปัง
เอ้ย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 กระสุนเล็งมานะเล็งมานะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ถามจริงเอาไปจังหวะไหนเล็งเนี่ยฮัลโหล
มันโนหนึ่งอะครับก็คือประสาทสัมผัสที่ดี
เฮ้ย เขามีของอะทุกคน
ฮะฮะ
เขามีของฮะอย่างนี้ผมรู้สึกอันตรายแล้วผมรู้สึกอันตรายแล้วฮะอย่างนี้อันตรายแล้ว
<laughs> เฮ้ยเสียงเท้า
เกินไปเกินไปเสียงเท้าเนี่ยเกินไป โอ้ยลืมไปนี่ทีละนัด
เรียบร้อยครับ
กดรัวไปทำอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยแตกอุ้ยอุ้ยพี่แตกพี่แตกกระสุนหมด หยอกเล่น
ได้เล่นนะได้เล่นอีกแล้วอ่ะ
ทุกคนครับเราได้ปืนป๊อปปี้เฮ้ยเหมือนกันเฮ้ยป๊อปปี้
ป๊อปปี้จูป๊อปปี้ปี้ปี้
เจ๊เดี๋ยวชอบปืนชอบป๊อปปี้อยู่นะแม่งแบบ
80 นัดเดียว
มันแรงนะ
โอ้เราเล็งหัวเขาไม่โดนอ่ะอะไรอ่ะหนึ่งนัดสองนัด
แรงไหม
โอ้โห
สามนัดสี่นัดห้านัด
เฮ้ยหายมาสเต็ปเดิมแน่เลย ไม่เอานะพี่ชายไม่เล่นเงียบสิอันตรายอ่ะ
จ๊ะเอ๋เอาไม่เจอตะโกนไว้ก่อน
ฮะ โอ้ได้เล่นนะ เฮ้ย
เขาหายไปไหน
นั่นใครอ่ะ
ไม่รู้สิแล้วนี่ใครอ่ะ
โอ้ยโอ้
<laughs>
โอ้ ฮัลโหลโว ฮัลโหลโวเลยอ่ะ
แล้วนี่ใครอ่ะ
เกินไป
เอาไม่ขึ้น
เกินไปเกินไป
อุ้ย
เจ็บหนัก
อุ้ย
โอ้โอ้ไม่เล่นแล้ว อันตรายว่ะคนนี้
แรงไหมน้องแรงไหมน้องชาย
เฮ้ย อุตส่าห์ 50แล้วนะ
แรงไหมน้องชาย
มันแรงเกินไปนะพี่ชาย
อุ้ย
45นะ45นะ45นะ
456โทษที
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่กระสุนมี 56นัดมันปรับใหม่
อ๋อ ได้เล่นอีกแล้วนะพี่เราเนี่ย ว่าแล้วว่าแล้ว
เอ้ยอุ้ย
51 อีกแล้วเอาอีกแล้วสกอร์ตานี้ไม่โอเคเลยนะ
<laughs>
ไม่เอาพี่
เอาไปตาโอ้ได้อักอีกแล้วผมไม่ชอบอักเลยนะครับ
แล้วพี่จะกระโดดมายัด
ไม่ใช่ <laughs> สเต็ปพี่ว่าเยอะไอ้น้อง อุ้ย
เล่นกับพี่แล้วไม่ใช่ step ตัวเองนะตอนนี้อันตรายเล่น step ตัวเองแล้วโดนดักหัว
เออ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าทำให้แบบเข็มขัดสั้นเว้ย
ต้องเล่นเงียบแล้วแหละ
รู้ว่าทำไม
คาดไม่ถึง
ก็รู้มุกหมดเลย
แน่นอน
รู้มุกนี้แล้วเราต้องสั่งสอนครับ
เอ้ยใจเย็นนะพี่เบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา
เราต้องสั่งสอนครับและรู้มุกเรางี้
โอ้ โอ้เปลี่ยนปืนหน่อยเถอะ
<laughs> อุ้ยอุ้ย
ไม่ไหวแล้วอุ้ย เข็มขัดสั้นอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยเขาไม่ขึ้นมาวะ โดดไปหัว
จริงเปล่าพี่ จริงเปล่าพี่
อุ้ยหาย
อุ้ย
อุ้ย
หลอนหน้า กลัวแล้วนะ
อุ้ยอ้าว
โอ้โหแค่นัดเดียวอ่ะไม่ได้จริงเหรอ นั่น
อุ้ย
เกิน 20อีกแล้วนะ
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ย
เกิน
อุ้ย
What the
เอ้ย สามตัวติดเลยนะ
What the เอ้ยไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วพี่
เอ้ย อุ้ย โอ้โห
ว่าแล้วว่าแล้ว
มา
ว่าเอ้ย
เราจะกั้นไม่ให้เขาถึง10ตัวนะครับพี่จะได้ทำลายสถิติตัวเอง
มันยิงยังไงให้โดนล่ะนั่น
แอบไม่มิดแต่น้องชาย
โอ้โหกระโดด
พี่แม่งปืนเลเซอร์ปืนดูดวิญญาณ เฮ้ยจิดิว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  โดดยัด
เกินกระโดดอู้อู้
เดี๋ยวเล่น
เดี๋ยวผมโดดยัดโชว์เลยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยลองโดดมาดิถ้าคิดว่ามันรอด
อ่ะนะเออ
อุ้ย
เออ
เฮ้ยทุกคนเข้ามาว่ะ
เออ
เข้ามาว่ะ ตอนนี้สกอร์ห่างกันนิดเดียวนะครับ
เอ้ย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 
อุ้ย อุ้ยตอนนี้สกอร์ห่างกันนิดเดียวนะครับ
เอ้ยเอ้ย
เออ
เหลี่ยมแล้วเนี่ย
เจ้า
อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยอุตส่าห์เพิ่งรันสกอร์นะ พี่ชาย
หยุดได้แล้วพอแล้วเราแค่นี้พอน้องชาย
ให้น้องได้เยอะกว่านี้หน่อยกัน อุ้ย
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 อุ้ยเขาก็กระโดดยัดตัวผมเลยว่ะ
อิมบอทมาแล้วอิมบอทมาแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะ
อิมบอทมาแล้ว เอ้ยเอ้ยนัดนึงนะนัดนึงนะ
ไปแล้วจ้าอยู่ทำไม
เสียงกระโดดมาแล้วนะปุ๊บ
มั่วมั่วไปเรื่อย
โอ้ กระโดดกะจะกระโดดยิงเขาก็ยังจะยิงให้โดนอีกนะ
อุ้ยอุ้ย
อันแน่อันแน่โอ้โห
อันแน่อันแน่หัวนะหัวอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
อันแน่ วัดกันนัดสุดท้ายพี่ชาย
ไม่วัดดีกว่าเกี่ยวชัวร์
ไม่วัดดีกว่าเอาชัวร์ด้วยผมจะเอานั่นไงว่าแล้ว
นี่ไง <laughs>
อุ้ยอีกสองตัวเขาจะได้20 คิวเอ้ยอย่างน้อยก็น่าจะน้อยกว่าตาที่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย แรกๆกันไปอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย โห
ยัดสิ
ปึ๊บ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  เขาหายไปทุกคนเราวิ่งใส่เลยเราไม่รู้เขาอยู่ไหนนะครับ โอ้โหว่ากำลังจะหันไปถ้าหัวนี่หล่อเลย
เรียบร้อย เฮ้ยอย่าเพิ่งมาหลอกกับผมพี่ชายอันตราย
หันไปหัวนี่หล่อเลย ทำไมหัวน่ารักจัง
ไม่ต้องมารักกันนะ
<laughs> ขอสกินหัวหน่อยได้ไหมอุ้ย
อันตราย อุ้ย เอาแล้วไงปืนทองเลงรอด้วย
จบเกมไหม เฮ้ย
อ่ะแล้วได้เล่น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 
เฮ้ยแต่อ้าวทำไมไม่ได้กระสุนนัดเดียววะปืนทองหมดกลัวมีดไล่ฉ่ออีกแล้วโอ้ยเอ้ย
อ่า
โอ
คือหัวด้วย
้ โอ
อะไรนะอะไรนะอุ้ยสวยแล้วไง
้ เสร็จแล้วไง ทำไงดี อุ้ย
หนึ่งนัด เฮ้ยโอ้
สองนัด <laughs>
โอ้ ยตอนนี้เท่าไหร่นะ 15 16 17 17 แต้ม
เอ้า <laughs>
อย่างน้อยน้อยกว่าสถิติเก่า น้อยกว่าสถิติเก่า
เออยังดีกว่า <laughs>
โอ้บูลลี่สุดๆไปเลยอะพี่ชายโอเคขอบคุณที่มาเล่นวันนี้มากๆครับผมขอบคุณนะครับผม
ครับผม
ก็ วันนี้ก็มาแก้มือกับพี่ดิวแต่สุดท้ายก็อย่างได้รู้นะครับก็ไม่สำเร็จ
<laughs>
เหมือนเขาจะเพิ่มขึ้นนะฝีมือเนี่ยเหมือนฝีมือจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ โอเคก็
ไปแบบไปเขาเรียกว่าไปฝึกมาเพิ่มนะน้องชาย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอกันตอนเวล200-300เลยครับผมนี้ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ดิวอีกครั้งนะก็
พูดครับพูด ครับผม
ขอบคุณมากๆที่มาเล่นนะใครที่มาดูก็ฝากอย่าลืมติดตามใครติดตามอยู่แล้วก็ฝากไปกดไลค์ดูคลิปพี่ดิวกันด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไซโยนะครับ goodbye สลายโยจ้าไว้เจอกัน
บ๊ายบาย
รอบหน้าพี่